โอ้โห ลงแล้วนะคะเสา ลงแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ เสาสวยๆเลยนะคะชุดนี้จะยาวอยู่ที่เอ่อ
เอาจับไว้นะยกดิยกดิ ยกอยู่เอาเอาพี่เอาออกดิ กำลังออกอยู่
เกือบเกือบห้าเมตรนะคะสี่เมตรเจ็ดสิบนะคะลูกค้าชุดนี้นะคะ จะเป็นเสาเหลี่ยม หน้าหกนะคะ บนหน้าหกล่างจะอยู่ที่หน้าแปดนะคะลูกค้ามันจะ เป็นเหลี่ยมล่างนะคะ ชุดนี้อ่ะ นี่นะคะมาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ชุดนี้จะอยู่ที่สิบสองต้นนะคะลูกค้า สิบสองต้นสำหรับหลังนี้นะคะ อ่ะยาวสี่เมตรเจ็ดสิบมีอยู่สิบ มีอยู่แปดต้นนะคะลูกค้าอันนั้นที่เหลือตรงนี้ ตรงนี้น่าจะยาวอยู่ที่ประมาณสี่เมตรนะคะลูกค้าที่ยังไม่ได้เอาลงตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ทั้งหมดหลังนี้จะมีอยู่ ยี่สิบสี่ต้นนะคะลูกค้า ยี่สิบสี่ต้นสวยๆเลยนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ เดี๋ยวนิชาจะมาถ่ายอีกทีนะคะลูกค้า